แวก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 
มาแล้วค่ะ
ทำไมวันนี้อ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ใส่เสื้อลายสก๊อต ไปงานเลี้ยงนะคะใช่ไปงานเลี้ยง
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้นะก็ ชาววีเอ็นนะครับผมที่มาให้กำลังใจทั้งไปทั้งเนสวันนี้นะฮะก็ ไม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หัวใจนะเป็นหัวใจแม่แม่เอ็นนะให้หัวใจสองดวงนะลูกเห็นไหม ป้าหัวใจให้เนทด้วย ป้าหัวใจให้ไบด้วย หัวใจของแม่แม่บีเอ็นนะลูกจะกินไหม เกิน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  กิน กิน
บอกหัว
เลย คนคู่ วันที่วันเดียวกัน
จริงเหรอ
ยี่สิบสามกุมภา หนึ่งปีเป็นพอดี
ไปกินอีก
กินต่อกินต่อ กินไม่หมดอร่อยนะ
อร่อยเลยมันหูแน่เลยอ่ะ
ขอป้าต้อยนะคะ เป็นตัวแทนของ บี เอ็น นะคะอวยพรให้ไบร์ทด้วยค่ะ
ปีนี้ปีนี้ไบร์ทอ่าครบอะไรนะตายใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
อันหน้ามันไม่เสีย
ให้ไปอวยพรด้วย
ก็ได้ไปแล้วไง
เล็กได้ไปแล้วไงตัวนั้นเห็นไหมตัวที่อยู่บนเค้กอ่ะ
ด้วย
อ๋อ ก็ เฮ้ยนายอยู่เท่าเรานะ แต่ว่าแก่ว่าแก่ก็ขอให้ไบร์ทมีความสุขมาก แล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าดูบอลดึกมาก ไม่ไงแล้วบอกก็บ่นมาบ่นว่าสิวขึ้นไงก็เพราะว่านอนดึกแล้วก็ แล้วก็ เออนั่นแหละ เออ มาก แล้วก็เป็นที่รักของแม่ๆทุกคนนะ เป็นเป็นอย่างดีของมาม่าป๊าป๊าด้วย เออ
ขอบคุณครับ
เออรักนะ
เร็วค่ะ ถ่ายรูปเลย อะไรที่ทำนะ
เอามีอวยพรไง
เอามีอวยพร
ทางบ้านเย็น
มา
นี่มาอยู่ตรงกลาง
เอาตรงนี้แหละคนจะได้ได้ยิน ก็ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีของแม่ๆทุกๆคนอย่างนี้ตลอดไป บ้าน บี เอ็น รักหนูสองคนเท่ากัน เรายืนยันว่าเรา อย่างที่เนทบอก อย่าดื้ออย่าซน นะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
อืม
รักไบร์ทรักเนท
อ่ะไบร์ทไปกัน
ไป ไปไปนี่นะมีให้ลูกโป่ง เฮ้ยใครจะให้ของอ่ะ
เดี๋ยวนี่เนทเนทพูดกับเอ้ยจะยกมือทำไมวะเนี่ย เนทพูดกับแม่แม่หน่อยลูก หา นี่ไบร์ทพูดความในใจแล้ว
ให้ไบร์ทให้ไบร์ทพูดก่อน
เหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ให้เนทพูดเหรอ จ้า จะพูดอะไรอ่ะก็ก็รักอยู่แล้วไง
สายใยรักสวย
สายใยรักสวยไหม ขอบคุณทุกคน
ใครใครอยู่ฝั่งกันนู้น
สวยมาก
นั่นแหละนั่นคือสายยรักของทุกๆคนที่มีให้กับหนูสองคนนะลูก
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนรักพวกหนูสองคนแล้วก็สนับสนุนต่อไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครจะใครไม่ให้จะไม่ให้ของให้เลยนะใครไม่ได้ให้ของมาเลยค่ะ
มีน้องเปล่า
ให้เลยมีให้ใบเลยค่ะ
อ่ะมีหัวลูก
ไป เอาลูกกระโปรงกลับบ้าน
ลูกกระโปรง
เอาไว้ที่ทำไงอ่ะ
ไอเนี่ยอ่าไอเนี่ย
ไม่ไหนวะ ไม่มีไม่ถืออย่างนี้ไม่ถืออย่างนี้ไม่ถืออย่างนี้นี่ไม่ถืออย่างนี้นี่ กันไม่ ไม่ถือได้
ได้
ได้นี่เขาถือได้เลย
อ่ะ
มันจะฟัง
นี่คืออะไรถ่ายรูปเหรอ
ลูกกระโปรงที่
บ้านนะ
ของเล็กด้วยเอากลับบ้านนะลูกกระโปรง
อ่าแบ่งกันไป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  ไม่ยากไม่ยาก จะหล่นเลย
โอ้ยใจหายใจหาย
ใจหาย
โอ้ยใจหาย
ไม่หลอน
ไม่ลอยไม่ลอย
อะไร
เค้กจะหล่น
เมนเขาถือได้
จะหล่น จะหล่น
สองคน
จะหล่นจะหล่น
สองคนได้ค่ะอยู่เฉยๆนะคะ
เมนเขาถือกับเขาดิ
จะหล่นจะหล่น
ตีกันไหมลูก
จะหล่นจะหล่น
ไม่ไหวเปล่า
พอแล้วพอแล้วเมื่อยเมื่อย
ทุกคนคะอยู่เฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องเข้าไปหานะ เพื่อนทำเวลานะ ทุกคนจะขยับนะคะขยับได้น้องอยู่อ่ะไปเนทขยับไปทางนู้นลูก เดี๋ยวจากนี้จะถ่ายไป
เออถือดีๆลูกดีๆดีๆลูกดีๆลูกดีๆดีๆดีๆนะลูก พี่สาวนั่งได้
มี อามีขยับอามีขยับ พี่ตุ๊ก
เดี๋ยวเจ็บคอลูก
ระวังระวังลูก
ทางนี้หน่อย
ระวังระวังถือให้ลูก ถือเค้กให้ลูกก่อน
ฝั่งโน้นนะคะมีกล้องนะคะอ้าวให้ลูกเลย ตรงนี้
จะออกไปถ่าย
ไป
เมื่อกี้โทรไปแล้วมันมีคนรับไหม
ประมาณนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวตรงนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวนะคะค่ะค่ะเดี๋ยวโอเคค่ะ
พี่พี่ปาใส่กระเป๋าไม่ใส่
พี่ก็ใส่กระเป๋านะ ทางนู้นถ่ายให้หน่อยนะคะโทษนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนมาด้วย
เขามีเค้ก
เค้กน้ำตาลเหรอ โอ๊ย
จะติด
ล้อมกลัวล้มต้องทำได้
กินไม่ดัง เดี๋ยวเส้นเสียงขาด
เอายัง
ลูกเอาค่อยๆล ใครรู้
ไบเนส
อีกห้านาที
ไบไบเนส
แมวลุกได้เปล่า